ทัศนียา
ลืมตามองไม่เห็นทัศนียา แต่สิ่งที่เธอเขาเห็นก็คือจดหมายของเธอ
ความรักของข้าทัศนียา นอกจากท่านพ่อท่านแม่ และท่านพี่ทั้งสองของข้าแล้ว ก็ยังมีฟ้าหญิงอิราวดี ผู้ซึ่งเป็นที่รัก และเป็นคนที่ข้าเทิดทูนเอาไว้เหนือหัว แต่บัดนี้ความรักที่เกิดขึ้นในใจข้า ชายคนแรกและชายคนเดียว ที่ข้ายอมมอบให้ทั้งกายและใจ ด้วยความเต็มใจของข้า นั่นก็คือท่านนรธา แต่ตอนนี้ข้าคงต้องเลือก
ทัศนียา
เลือกที่จะปล่อยท่านไป เพราะท่านทั้งสองคนคือคนที่ข้ารักมากที่สุด หากแม้นว่าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราเกิดมาเป็นคู่รักกัน อย่าได้เกิดมาเป็นคู่กรรมเหมือนกับชาตินี้เลย
ไม่ทัศนียา
ลาก่อน
ไม่
ยอดดวงใจของข้า ทัศนียา
ไม่
อ่านจดหมายของทัศนียาจบถึงกับร้องไห้
ทัศนียา นี่จะทิ้งข้าไป ไม่ทัศนียา เจ้าจะทิ้งข้าไปไม่ได้
หวังจะต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เจ้าต้องกลับมาหาข้าทัศนียา ทัศนียา
เฮ้ยเดี๋ยว
เจ้าต้องกลับมาหาข้า
นรธา ใจเย็นก่อน
ไม่
เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น
ทัศนียา นางทิ้งข้าไปแล้วเพื่อน
ทัศนียาทิ้งเพื่อนไปแล้ว แต่ในตอนนี้
ทัศนียา
มึงไม่มีสิทธิ์ที่ทำอะไรอีกต่อไปแล้วนรธา
ข้ารักเจ้าทัศนียา
สิ่งที่มึงต้องทำในตอนนี้คือแต่งงานกับอีราวดีไป
ไม่
เร็ว
ไม่แต่งทัศนียา
มึงต้องแต่ง
เจะต้องกลับมาหาพี่
ไป
ปล่อยกู
ไปสิวะ
ปล่อย ทัศนียา ปล่อย
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับพี่น้อง